เสียงไม่ค่อยจะมี กลับดีกว่าเสียงไม่ค่อย
ต่อครับต่อ
มีเหตุผลนะจ๊ะ มหาวิหารที่พระมหาเถระอดีตพระราชา ทรงตั้งพระทัยที่จะสร้างถวายแด่พระมหาเถระผู้ใหญ่ในครั้งนี้ พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะให้มหาวิหารหลังนี้ เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อใช้ตรึกระลึกนึกถึงพระคุณของพระมหาเถระผู้ใหญ่ ที่ทำให้พระองค์ หมายถึงพระมหาเถระอดีตพระราชานะจ๊ะ และศิษยานุศิษย์ทุกๆคนต่างได้พบกับหนทางสายกลาง อันเป็นหนทางอันประเสริฐที่จะทำให้ทุกๆคนบนโลกใบนี้ ได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของโลกและชีวิต รวมถึงสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายในภพสาม
สาธุ
เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงพระคุณของพระมหาเถระผู้ใหญ่ ที่มีต่อพระมหาเถระอดีตพระราชาและศิษยานุศิษย์ทุกๆคน ก็คงไม่มีใครที่จะสามารถบรรยายถึงพระคุณของพระมหาเถระผู้ใหญ่ได้หมดอย่างแน่นอน พูดได้เลยว่าต่อให้ใครเอายอดเขาพระสุเมรุมาทำเป็นปากกา เอาภพทั้งสามมาทำเป็นผืนกระดาษ ก็มีสามารถเขียนถึงพระคุณของพระมหาเถระผู้ใหญ่พระองค์นี้ได้หมด เพราะคำสอนของพระมหาเถระผู้ใหญ่ ทำให้เราและทุกๆคนสามารถหลุดจากภพสามและรื้อภพสามได้
สาธุ
ทั้งหลุดทั้งลื้อนั่นนี่นะจ๊ะ เราจากพระมหาเถระอดีตพระราชาจะทรงมีความตั้งพระทัยที่จะสร้างมหาวิหารหลังนี้ ให้เป็นอนุสรณ์สถานไปใช้ตรึกระลึกนึกถึงพระคุณของพระมหาเถระผู้ใหญ่แล้ว พระองค์ยังทรงมีความตั้งพระทัยใจมหาวิหารหลังนี้เป็นสถานที่สำหรับใช้เก็บสิ่งของที่เนื่องด้วยพระมหาเถระผู้ใหญ่อีกด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่นั่นเอง ตามทันกันไหมจ๊ะ และเมื่อพระอนุชาและทีมงานก่อสร้างทุกๆคน ต่างเอาบุญเป็นที่ตั้ง เอาที่สุดยังทำเป็นเป้าหมาย การก่อสร้างอาคารทุกอาคารไม่ว่าจะเป็นอาคารหลัก